พี่ไม่ได้อยู่ใกล้กันเธอที่ไหนล่ะ
การเปลี่ยนแปลงดัดแปลงสภาพรถ คุณจะต้องเอามาขับไม่ได้
เออต้องจอดไว้
เขาบอกกฎหมายบอกว่าภายใน7 วันไม่ใช่เหรอครับ
จอดไว้ ไอ้7 วัน 15 วันไม่เกี่ยว
แล้วคุณบอกผม
คุณต้องจอดทิ้งไว้ก่อน
พูดกับน้าว่า
คุณขับบนทางสาธารณะไม่ได้
เออเราทำเสร็จก่อน
ตามกฎหมายบอกว่าภายใน7 วันใช่ไหมครับ
7 วันจอดอยู่กับบ้าน
จะฮะ ไม่เขาไม่เห็นบอกผมว่างั้นเลย
ทีนี้ผมเป็นเจ้าที่ผมบอกคุณนี่ไง
ถ้างั้นพูดว่าอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
รถเปลี่ยนแปลงดัดแปลงสภาพรถ
คุณบอกว่าล้อคุณบอกว่ารถผมดัดแปลงรถผม2 ล้อ 2 เพลาตามสำเนา ถูกไหมครับตามกฎหมายระบุแค่นั้น2 ล้อ 2 เพลาตามสำเนาผมมีเบรกหน้าเบรกหลังส่วนควบครบทุกอย่างเนี่ยครับ
เรื่องสีล่ะ
รถผมมีแค่สีอย่างเดียวผมบอกว่านะครับผมพูดกับน้าดีไหมตอนแรกผมบอกว่ามันภายใน7 วันผมถามเขามาแล้วรุ่นพี่ผม
แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าเธอเปลี่ยนล่ะ
ก็นี่ไงพี่อยู่ดีพี่ก็บอกให้ออกใบสั่งพี่ไม่ถามผมล่ะพี่ถ้าพี่บอกว่างั้นเอาสำเนาเอาใบบินมาดูอย่างนั้นดีกว่าไหมนี่พี่อยู่ดีก็ออกใบสั่งแล้วผมถามพี่ดีๆว่าถ้าผมเอาบินมายืนยันผมต้องเสียใบสั่งไหมพี่บอกก็ต้องเสียแล้วแปลว่าผมยังไงก็ต้องโดนเหรอ แล้วพี่บอกว่าทำไมไม่จดทะเบียนก่อนเปลี่ยนสี ผมต้องเอารถไปตรวจสภาพถ้าเปลี่ยนสีแล้วผมเปลี่ยนก่อนทำสีรถผมออกมาวิ่งผมก็โดนเหมือนเดิมถูกไหม แล้วงั้นแปลว่าอะไรอ่ะผมต้องทำยังไงผมถึงจะไม่โดน
เธอก็ เธอทำเสร็จใช่ไหมเธอก็ข้ามไปที่ขนส่งเลย
งั้นระหว่างทางผมโดนผมก็โดนอีกสิ
เธอก็มีต้องมีใบเสร็จไงใบเสร็จที่ทำสีไง
แล้วใครจะพกไปไหนมาไหนด้วยล่ะครับไปเสร็จ
เอ้า แล้วตำรวจจะรู้ได้ไงล่ะ
ผมทำเสร็จผมก็ไว้บ้านไปบินทุกอย่างผมก็ไว้บ้านหมดทำเสร็จรถเนี่ย
ไปออกไปสั่งไปไอ้พูดเพ้อเจ้อหลายไปไกลแล้ว
เออมันอะไร
น้าบอกเพ้อเจ้อน้าโคตรเพ้อเจ้อเลย น้ากฎหมายบอก7 วันเปลี่ยนสีรถ
ก็ไหนเอกสาร
แปลว่าอย่างนี้ยื่นแบบขี่ให้อะไรก็โดนอยากเขียนอะไรก็ได้เหรอ เขียนแล้วไงก็ต้องโดนอย่างนี้เหรอถูกป่ะ ถูกป่ะครับ ใช่ไหมถ้าผมยื่นแบบขี่ยังไงก็โดนใช่ไหม
ขอให้สั่งนะจะบอกให้
ใบสั่งไงผมก็โดนอยู่แล้วผมเสียอยู่แล้วตังค์อ่ะผม
การเปลี่ยนแปลงสภาพรถนะครับ
ครับ
เปลี่ยนสี คุณจะต้องจอดไว้ที่บ้านก่อนไม่ใช่มาขับ
ต้องจอดที่บ้านเลยแล้วเวลาไปเปลี่ยนผมต้องขับออกไปไหมครับ
สอบนี่ลำบุรี
ขนส่งบอกว่า
ตอนนี้ขนส่งเปิดไหม
ต้อง ไม่ใช่ครับนะ
ไม่ตอนนี้ขนส่งเปิดป่ะครับ
ไม่เปิดครับ
ไม่เปิดครับ
ทีนี้ผมเนี่ยถามเขาแล้วว่า
คุณยังเอารถใช้ไม่ได้เอามาใช้บนทางสาธารณะยังไม่ได้
ผมถามเขาแล้วว่าภายใน7 วัน คุณต้องทำสภาพรถให้สมบูรณ์ก่อนไปตรวจสภาพถ้าสภาพไม่สมบูรณ์คุณไม่ผ่านก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่ดีแล้วเนี่ยผมเพิ่งทำรถเสร็จ2 วันนี้ แล้วคุณจะให้ผมไปจดตอนไหน
แล้วไปจดตอนไหนดีล่ะ ถึงจะให้มันสมบูรณ์ ที่เจ้าหน้าที่บอกเราอ่ะ แต่ผมที่ผมบอกคุณเรื่องไงว่าคำว่าสมบูรณ์เนี่ยหมายความว่า รถคุณน่ะขณะนี้คุณยังไปใช้ที่สาธารณะยังไม่ได้บนทางสาธารณะยังไม่ได้เพราะรถเปลี่ยนสภาพอยู่คุณพูดง่ายว่าคุณยังไม่ได้ตรวจสภาพโดยถูกต้อง
งั้นแปลว่าระหว่างนั้นผมก็ไม่มีสิทธิ์ออกจากบ้านเลยรถ
ใช่ใช่บนทางสาธารณะหมดสิทธิ์เลยนะ เข้าใจไหมครับ
ครับ